สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็เจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสมุนไพร6ชนิดนะครับที่สามารถแก้หวัดคัดจมูกได้นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรของไทยเรานะครับที่ใช้กันมาอย่างช้านานอยู่แล้วนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสมุนไพร6ชนิดมีอะไรบ้างแล้วก็สรรพคุณของแต่ละชนิดเป็นอย่างไรโอเคไปดูกันเลยครับ สมุนไพรทั้ง6ชนิดนะครับชนิดที่1คือหอมแดงนะครับชนิดที่2คือตะไคร้นะครับชนิดที่3คือขิงนะครับชนิดที่4คือพริกนะครับชนิดที่5คือหญ้าใต้ใบนะครับและชนิดที่6คือกระเทียมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละชนิดมีสรรพคุณอะไรกันบ้างเริ่มต้นด้วยชนิดที่1คือหอมแดงนะครับวิธีการนะครับให้นำหอมแดง1หัวเล็กๆนะครับมาปอกเปลือกแล้วก็กินสดๆนะครับพร้อมอาหารที่เรากินประจำทุกวันนะครับสรรพคุณจากหอมแดงจะช่วยทั้งป้องกันหวัดและบรรเทาอาการคัดจมูกลงได้นะครับแต่หากพบว่ายังไม่หายดีก็ให้ใช้หัวหอมแดงเล็กจำนวน 4-5 หัวมาทุบพอแตกๆแล้วก็นำไปต้มกับน้ำสะอาด1ลิตรให้เดือดแล้วเทน้ำใส่ชามใบใหญ่ๆก้มหน้าลงไปให้ห่างจากชามพอประมาณแล้วก็คลุมศีรษะด้วยผ้าขนหนูแล้วสูดไอระเหยจากน้ำหอมแดงประมาณ 5-10 นาทีวิธีนี้จะทำให้เรารู้สึกจมูกเราจะโล่งมากขึ้นนะครับ 2 ตะไคร้ก็ทุบต้นตะไคร้สัก 3-4 หัวนะครับให้แตกเราก็นำมาต้มกับน้ำเปล่า1ลิตรให้เดือดนะครับแล้วก็ยกลงรินเอาแต่น้ำแล้วก็มาจิบบ่อยๆนะครับเหมือนกับเราจิบน้ำชานะครับจิบสามารถจิบได้ตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าตะไคร้ก็เป็นสมุนไพรนะครับแก้คัดจมูกได้ผลดีเช่นกันแถมยังช่วยแก้อาการน้ำมูกไหลจากหวัดได้อีกด้วยนะครับต่อไป 3 ขิงนะครับให้นำขิงแก่1แง่งนะครับมาหั่นเป็นแว่นบางๆจากนั้นให้เรานำมาต้มกับน้ำเปล่า1ลิตรนะครับโดยต้มประมาณ5นาทีนะครับแล้วเราก็ตักเอาขิงออกเอาแต่น้ำขิงมาดื่มขณะอุ่นๆนะครับก็จิบเหมือนกันนะครับโดยดื่มครั้งละประมาณ1แก้วนะครับเช้ากลางวันและเย็นน้ำขิงจะช่วยลดน้ำมูกลงได้นะครับต่อไป 4 ให้นำต้นพริกนะครับยกเว้นในส่วนของเม็ดพริกมาล้างทำความสะอาดจากนั้นนำมาสับเป็นท่อนสั้นๆนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดจนแห้งนำต้นพริกที่ตากแดดแห้งแล้วประมาณ15กรัมมาต้มกับน้ำ1ลิตรให้เดือดแล้วก็รินเอาแต่น้ำมาดื่มก่อนอาหารโดยดื่มครั้งละ1แก้วช่วงเวลาเช้าและก็เย็นสรรพคุณของมันจะช่วยให้เราหายใจสะดวกยิ่งขึ้นนะครับต่อไป 5 หญ้าใต้ใบสมุนไพรหญ้าใต้ใบนะครับต้นเล็กๆมีรสชาติขมเย็น สามารถช่วยแก้หวัดคัดจมูกได้เช่นกัน โดยให้นำต้นสดประมาณ 3 ต้นมาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆนะครับ จากนั้นก็นำไปต้มกับน้ำเปล่า 1 ลิตรให้เดือดเลยนะครับ แล้วก็เราก็เอามากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ แล้วก็เอาแต่น้ำนะฮะมาดื่มก่อนอาหาร โดยดื่มครั้งละ 1 แก้วนะครับ เป็นเวลาเช้าแล้วก็เย็น ก็จะช่วยแก้อาการหวัดคัดจมูก และยังช่วยให้น้ำมูกแข็งได้ด้วยนะครับ 6 กระเทียม กระเทียมเป็นสมุนไพรกลิ่นฉุนนะฮะที่หลายคนส่วนใหญ่ไม่ชอบกลิ่นมันนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันฉุนนะครับ แต่กระเทียมเนี่ยกลับเป็นสมุนไพรชั้นดี แก้หวัดคัดจมูกที่ได้ผลได้ดีเช่นกัน เพียงนำกระเทียมมาใช้ประกอบอาหารตามเมนูต่างๆนะครับ ก็จะช่วยลดอาการคัดจมูกได้ หรืออาจจะกินสดๆ ครั้งละ 7 กลีบนะครับสำหรับกระเทียมเล็กนะฮะพร้อมกับอาหารเป็นประจำทุกวันจนอาการดีขึ้นก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราไม่ควรกินกระเทียมตอนที่ท้องว่างเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้นะครับ และนี่ก็เป็นสมุนไพร 6 ชนิดนะครับที่ผมมานำเสนอในคลิปนี้ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่แก้หวัดคัดจมูกนะครับสรรพคุณเนี่ยใช้มาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่คนเฒ่าคนแก่นะครับนำมาใช้นะครับในการรักษาตัวเองในสมัยก่อน และก็แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีสมุนไพรนะครับ ก็จะมีการรักษาด้วยสมุนไพร มีการรักษาด้วยยาแผนปัจจุบันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านมีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ